เริ่มงานแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับงานแจกปฏิทิน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศหน้าเวทีนะคะว่าจะว้าวขนาดไหน
WowDara วันนี้มีทัพนักแสดงมาให้ได้ว้าวกันแน่นจอ
วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันแล้วก็เอาปฏิทินช่องวัน สามสิบเอ็ด มาแจกซึ่งรับจากมือดาราเลย
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับตั้งต้นจินภพครับ
สวัสดีครับภูมาภูวภพครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าได้มาแจกปฏิทินครั้งแรก
งานวันแจกปฏิทินช่องวันอุ้มได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่พิธีกรบนเวทีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นจึงทำให้ WowDara เทปนี้มีพิธีกรหน้าคุ้นให้คุณผู้ชมได้ว้าวกันเพียบ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานแจกปฏิทินช่องวัน สามสิบเอ็ดนะครับผมที่อุ้มไม่มาเหรอครับวันนี้
พี่อุ้มไปไหนครับ
นี่ก็คือเราแบบสามารถมาพูดอะไรก็ได้เลยแทนเขา
ใช่แล้วเราเราก็จะหักจากค่าตัวเขาด้วย เรียกว่าแบ่งปันงานแล้วแบ่งปันรายได้ด้วยขอบคุณพี่อุ้มมากเลยนะครับ
WowDara วันนี้ดำเนินรายการโดยโตโต้ธนเดชและภูมิแก้วฟ้าเจริญนะครับผม
นี่เขาไม่รู้ตัวในขณะที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวว่าเราได้ยึดไมค์เขาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเรายึดรายการเขามาที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะครับ สวัสดีครับ
โดนยึดแล้วนะครับโดนยึดแล้ว
ขอขอยึดรายการ WowDara ไว้ก่อน
ตายแล้ว
อ้าวเฮ้ยยึดรายการกันเฉยเลยเหรอ
พี่พี่บีบไปก่อนได้เลยครับเดี๋ยวพวกผมพวกผมบีบตรงนี้เองครับผม
ไปบุกกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ผมเห็นเต็มไปหมดเลย สวัสดีครับคุณยายใหม่ชินาดี
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนแฟนๆ WowDara ทุกท่านนะคะ
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอแฟนๆช่องวันแบบใกล้ชิดเลย
เอาจริงๆตื่นเต้นมาก
ปีนี้เยอะมากเพราะว่าเราต้องแบ่ง เป็นการแจกหลายๆรอบเลยไม่ใช่แค่รอบเดียว มาที่โต๊ะต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบูมสารัตน์
เขาไม่ใช่น้องบูมเด็กน้อยต่อไป
ใช่
เขาเป็นหนุ่มเต็มตัว
ผมผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผมตั้งชื่อ
ไม่ถ้าผมถ้าผมเบ่งตรงเนี้ยขนจักรแร้ผมมันจะออกมาด้วย มันจะดูไม่งามเอา
อ๋อเดี๋ยวไปใส่แจ็คเก็ต
ถ้าใครอยากเห็นก็เข้าไปดูใน ไอ จี ได้นะครับ B O O M S H H H อ่า
และเมื่อบูมขึ้นเวทีกับแก๊งพระเอกช่องวันอย่างไบร์ทตรีเหน่งก้อง
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงา เกินไป
ดูเหมือนภาระของบูมจะหนักขึ้นเพราะว่าบูมต้องเป็นนายแบกแบบนี้ละค่ะ
อ้างว้างจน ทนไม่ไหว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ให้ตำแหน่งบูมเป็นอะไร
Main vocal
Main vocal
ในส่วนของกล้องวิทยาเมนอะไร
เป็น ambient ครับ
ไม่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 
สิ่งบรรยากาศอย่างเงี้ย
ซึ่งความในใจของตัวแทนแก๊งพระเอกวันนี้อย่างตรีพรพัฒน์เขาบอกกับอุ้มค่ะว่านอกจากจะดีใจที่ได้มาเจอแฟนๆละคร มันก็สะท้อนถึงวัยที่ล่วงเลยของพวกเราเหมือนกันใช่ไหมคะตรี
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้สูงอายุแล้ว รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่
อะไรอะอะไรทำให้รู้สึกอย่างนั้นอะ
ก็บรรยากาศรอบๆนี่แหละน้องๆเด็กๆที่แบบเหมือนเราตัวเองมองไปประมาณเราห้าหกปีที่แล้วอะไรเงี้ย
นี่เจนเหรอแม่เดินมาเด่นเลยแม่ขนาดกูแต่งหน้าแต่งตัวแล้วกูยังไม่หล่อเขามึงเลย ใครต่อใครไม่รู้เด็กใหม่เต็มไปหมดเลยไม่รู้จักใครแล้วเออดีดีดี
เฮ้ยเมื่อก่อนย้อนไปสิบปีแล้วคุณเข้ามาไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้ามาสวัสดีครับ
ทุกวันนี้เป็นไง
กูเป็นศาลพระภูมิแล้ว
ความในใจของผมก็คือครับตอนนี้ศิลปินช่องเรามีเยอะมากๆแล้วผมไม่ค่อยรู้จักใครเลยผมเหงามากเลยมีแต่น้องๆเต็มไปหมดเลย
ตั้งแต่มายกมือไหว้ใครบ้าง
มีแต่ทุกคนไหว้ผมตอนนี้ <laughs> นี่รอพี่เจดมาพี่ฟิล์มมาเดี๋ยวจะยกมือไหว้รอสองคนนั้นเองอ่ะนอกนั้นต้องรับไหว้หมดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฟิล์ม
เนี่ย
สวัสดีครับ
หลายคน
สวัสดีครับพี่ฟิล์มพี่เหน่งสวัสดีครับพี่นี่
นี่โอ้
ไม่ไม่เรียกเหน่งแล้วนะเรียกพี่เหน่งแล้ว
หลังๆพี่ไม่สัมภาษณ์เหน่งเลย
<laughs> นี่ก็ได้รอบหลายปีเหมือนกันที่เขาสัมภาษณ์อะ
เหรอมันเดี๋ยวนี้เขาไปตัวอื่นแล้วไงตัวเรามันตัวเก่าแล้วตี
เนี่ย
เขาสัมภาษณ์พี่ล่าสุดเมื่อไหร่ เขาสัมภาษณ์พี่
โอ้วันนี้แจกปฏิทินใช่ป่ะสัมภาษณ์ล่าสุดถ่ายปฏิทิน
เหมือนกัน
ก็มันปลายปี พี่ไม้น้อยใจไหมที่อุ้มไม่ได้ไปเจอพี่ไม้เลย
เราเจอกันอยู่เรื่อยไม่ใช่เหรอ
นะ นี่คือการตอบของมืออาชีพ
ไม่เวลาผ่านไปไวดีผ่านไปไวดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นแล้วก็ดีใจที่เห็นน้องๆเห็นแฟนๆมารอแบบต้อนรับช่องวันมารอร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
วันนี้มาก็เหมือนกับได้เจอพี่ได้เจอน้องในช่องวันเนาะ
ใช่อย่างพี่ฟิล์มอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเบสใช่ปะยังคุยกันเมื่อกี้เลยว่าเฮ้ยเราไม่เคยเจอกันเลยอะเรามาเจอเรามาเจอกันที่ช่องวัน
หมู่บ้านเดียวกันเหรอ
ใช่หมู่บ้านเดียวกัน คนที่ไม่ได้มาวันนี้ไม่ได้ปฏิทินกับมือแต่เขามีในเว็บไซต์ สามารถดาวน์โหลดกันได้ค่ะแล้วก็ดีใจมากทุกครั้งที่ได้มีกิจกรรมแบบช่องอย่างเงี้ยทุกๆงานปีใหม่เอ่ยหรืออะไรเอ่ยที่รวมตัวศิลปินอ่ะเรารู้สึกว่าเราได้เหมือนมาครอบครัวครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก็อย่างที่บอกบางคนก็ไม่ได้คุยกันเลยแต่มาคุยกันที่นี่ <laughs> มันก็เหมือนแบบว่ามีอะไรอัปเดตเยอะดีค่ะเมื่อไหร่เราจะได้เล่นด้วยกัน ปีนี้เราอาจจะได้เจอกันก็ได้เดี๋ยวรอผังปีนี้ออกมา ล็อกเลยนะถ้าเขาติดต่อถามเลยนะเอกใครเดี๋ยวหนูบอกพระเอกพี่เราล็อกกัน
โอ้โหดีลงานกันผ่านรายการ WowDara แล้วหนึ่ง ทุกคนค่ะเราขอบคุณจากใจจริงๆนะคะที่สนับสนุนช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเคยดูแต่ในทีวีใช่ไหมแบบว่าเอ้ยเฮ้ยแฟนคลับมารอแบบเราเจอภูมิเราเจอพี่โตโต้อย่างเงี้ยโหและครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เรามาอยู่ในจุดนั้นด้วย มันรู้สึกเฮ้ย ใช่เหรอเนี่ย
การจะแจกปฏิทินเนี่ยเราจะ ตะบี้ตะบันแจกไม่ได้เราเป็น
ต้องยังไง
ท่องในใจว่าเราเป็นดาราการจะเซ็นแล้วมีองศาหน้าเราโชว์จอไลน์ว่า ยื่นแบบดาราเราจะส่งเฉยไหมเราต้องยิ้มส่งสายตาส่งสายตาปุ๊บยื่นนี่แบบปิ๊งนิดนึง
ให้เขาเป็นที่ประทับใจมันเป็น moment เดียว
บางทีพอเขาเริ่มแบบหุ้ยเขาตะลึงแล้วบางคนสะดุดเลยนะปีแล้วมีแบบสะดุดเลย
อ๋อที่สะดุดก็คือเป็นเพราะว่าโตโต้
เขาตะลึงกับเสน่ห์ของเรา
นั่นไง
ตอนนี้คนที่รับวิชา
กำลังซึมซับอยู่ค่ะ
ไหนเอาวิชาของ
มันหนูว่ามันไม่ถูกนะคะเมื่อกี้นี้มันคือมันต้องชัดเจนนิดนึงนะคะการที่เราจะเป็นดาราเนี่ยนะคะ energy เราต้องพุ่งเหลาให้สาวกรี๊ดนะคะ ใช่แล้วค่ะการที่เราจะเอียงหน้าหรือว่าจะเอาหน้าไปปะทะกับแฟนคลับเนี่ยคือเราต้องมีองศาของเราแล้วตาซ้ายเรามองค่ะใช่แล้วแฟนคลับเราจะรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มากๆเลย
สวัสดีครับ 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 อันนี้นะฮะก็เป็นแบบกลุ่มน้องๆวันเทนนีนะครับ ซึ่งเป็นแบบเด็กใหม่แกะกล่องของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผม
พายวันเทนีครับ
เฮ้ยคนนี้เขาดังมากเลยนะทุกคน ผมเห็นแบบยอดวิวเขาที่ดูในใน TikTok ใน ไอ จี เยอะกว่าผมอีกนะ ผมฝากฝากเรนเจอร์ด้วย
มาร์ควันเทรนีครับ
น้องมาร์ค น้องมาร์ค อันนี้ก็อีกคนนึงเด็ดแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปหลบข้างหลัง มานี่ มานี่
คานวันเทรนีครับ
เจ๊ชอบเรียกว่าอะไร
มีเนยครับ
ทำไมวันนี้มันเงียบกันแปลกๆวะ ปกติมันไม่เงียบแบบเนี้ย
เพียววันเชนีครับ
เฮ้ยน้องเขาไปแบบร่วมประสบการณ์เชียงใหม่กับผมมาล่าสุด สนุกไหม
สนุกครับ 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 สนุกครับสนุกครับ
หน้าตามดูสนุกมากเลยอะ
แจมชะตาไม่ใช่ นอตวันเทนีครับ ฉันก็คงอ่านแต่คงไม่ตอบ
สวัสดีครับซันวันเทรนีครับ
หนุ่มหล่อสไตล์เกาหลีฮะ
เก้าวันเทรนีครับ
อะไรนะ
เก้าวันเทรนีครับ
อะไรนะ อะไรนะ พอดีผมหูไม่ค่อยดีฮะ ต้องให้น้องแบบพูดดังๆหน่อย
ทีมวันเทรนีครับ
เออล่าสุดแบบน้องเขาไปออกรายการมาแบบผมเห็นเป็นไวรัลอยู่ในทวิตเตอร์เลยอะไปบอกว่าพี่เป็นไอดอลเหรอไอดอลยังไงวะน้อง
พี่ทั้งตลกขนาดนี้ทำไมผมจะไม่ชอบ
คุณวันเทรนีครับ
ทำไมมันหล่อกันทุกวันวะ ผมเข้ามาวันแรกแบบน้องมันไม่ค่อยคุยด้วยแหละทุกวันนี้มันก็ยังไม่คุยอยู่เลย มันก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ฮะ
คุยเหรอครับ
เป็นคนขี้อายเหรอ
โฟโต้วันเทนีครับ
เห็นล่าสุดก็ไปงานด้วยกันมา น้องโฟโต้เป็นกำลังใจให้ฮะ สู้ๆ
ฉันก็คง เพราะว่าคำตอบคือเธอมี
วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาเจอกับพี่ๆน้องๆ เอาจริงๆเวลามาเจอมันเหมือนเป็นวันพบญาติอะแจม
มันเหมือนรวม
เป็นไงอะ
รวมญาติรวมญาติช่องเงี้ย ผมไปแจกปฏิทินมา สอง ปีเนาะ ปีที่ปีที่ สาม ปีเนี้ยศิลปินมาเยอะสุด
คือจริงๆอะมันมีน้องๆ New Gen มีน้องๆวันเทรนนีอะไรแบบเยอะแยะมากมายอะหลังไมค์แจมได้สอนน้องๆไหมคะ
อยากให้น้องแบบรู้จักคนเยอะขึ้นก็จะพยายามดันๆไปเฮ้ยไปทักพี่เขาไปทักพี่เขาอย่างเงี้ย
อ่าเรารู้
ด้วยด้วยตัวของเขาเอง
ว่า
ใช่ครับ ไม่อยากเปลี่ยนอะไรในตัวเขา ผมว่าตัวเขาน่ารักอยู่แล้ว แต่ละคนเขามีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ เขาจะเอาไปใช้ตรงจุดไหนให้มันถูกเวลาหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ฝากบอกกับแฟนๆ ฝากติดตามผลงานของพี่แจมทุกช่องทางเลยนะพี่แจม
ครับผมยังไงก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับยังไงแจมก็ฝากติดตามผลงานแจมนะครับเริ่มจากละครนะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับเรื่องเรือนชนแสงนะครับแล้วก็เหมันตะวันรอนนะครับเร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนทั้งสองเรื่องนะครับผมภายในปีนี้แหละเพลงผมอ่านแต่ไม่ตอบนะครับ Live Session เพลงอยู่นานๆได้ไหมวันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่มอบให้ทุกคนเป็นของขวัญปีใหม่
ครับอุ้ย
สวัสดี
เลยครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับกำลังช้อปปิ้งครับ เอ๊ะเอาอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สวัสดีครับนี่ผมจะบอกว่าอันนี้มีคนแย่งพี่ไปเป็นพิธีกรเนี่ยตอนอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่ WowDara ส่งมาเป็นของน้องเตอร์แล้วอยากจะแอบฮุบซะเลยนะคะ
ไม่ WowDara เป็นของเราแล้ว
พี่อุ้มเขาอยู่ข้างบนแล้วผมก็เลยแบบยึดไมค์แล้วกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่งานแจกปฏิทินของช่องวัน สามสิบเอ็ด
ใช่เราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม
แล้ววันนี้เราอยู่กับต้องเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรมากความสามารถเลยต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเขามีความสามารถและเขาอยู่กับช่องวัน สามสิบเอ็ด มานานมากๆนี่คุณผู้ชมฮะคุณอุ้มอุ้มว้าว
ว้าว
เป็นยังไงบ้างพี่ทำงานด้านวงการมากว่า ยี่สิบ กว่าปี
ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะไม่เคยเห็นศิลปินคู่ไหนเหมือนต้าอู่ออฟโรดอันนี้พูดจริง เจอกันอยู่สองคนก็อยู่กันอยู่สองคนก็ยังมีเรื่องคุยกันอยู่สองคนตลอดเวอ่ะ
มันก็มีเรื่องเข้ามาอ่ะมันมีเรื่องมันมีเรื่องให้เราเข้ามาได้ topic ได้คุยกันตลอด
ที่แฟนๆถามแล้วว่า The Wicked Game เมื่อไหร่จะได้ดู
ใกล้แล้ว
ผมว่าน่าจะ
ใกล้ถ่ายใกล้ถ่ายแล้ว
เออใกล้ถ่าย
เวลามีต้าอู่กับออฟโรดอะเราจะถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันจำเป็นไหม
เออเออเออ
ให้เขาอยู่กันสองคนน่าจะเป็น moment ที่สมบูรณ์แบบแล้วไหม
คุณผู้ชม คนอื่นเขามาแจกปฏิทิน แต่ออลลี่มาสานฝันที่ได้เจอพระเอกใหม่ในดวงใจอย่างเอมสันเพชรค่ะ
น้องบางคนอุ๊ยอุ๊ยบางคนที่หนูหนูไม่
คือสิ่งที่สิ่งที่ออลลี่หยุดก็คือพี่ปูพี่ปู น้องเอ็มแล้วก็น้องเอ็มนั่งนี่แป๊บนึงครับ น้องเอ็มไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ไม่รู้ตัวอะไรอะไร
ว่าพี่ออลลี่ทำไมบอกเขาไปสิ
น้องออลลี่
น้องออลลี่ทำไม
เป็นแฟนคลับ
ครับเดี๋ยวเจอครั้งแรกเธอจะกรี๊ดใส่น้องไม่ได้น้องไม่
พี่อุ้มไม่ใช่คือว่า
อะไรเกิดขึ้นผมงงว่า
เขาชอบน้องเอม
ไม่ใช่หนูสัมภาษณ์อยู่ห้องนั้นน่ะเขาถามหนูว่าเออคนเยอะไหมหนูว่าอุ้ยเยอะมากเลยหนูก็มารอเจอศิลปินเหมือนกันที่หนูชื่นชอบก็คือน้องเอม แต่ทีเนี้ย หนูไม่ได้คิดว่าน้องจะมานั่งขนาดนี้ พี่อุ้ม คือหนูอะพูดใน พูดในรายการพี่เกลือว่าชอบน้องเอมเพราะว่าเหมือนคนที่อาบน้ำตลอดเวลา
ขอบคุณครับ
เวลาสะอาด
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงวันนี้ผมไม่ได้อาบน้ำมา
จริง
ฮะต้องขึ้นเวทีแล้วอะไรนะไปแล้วนะฝากคุยอะไรกับน้องเอมคุยคุยไปเลย ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะที่สนับสนุนช่องวันสามสิบเอ็ดมาโดยตลอดนะคะ
วันนี้เราได้ไมค์ของพี่อุ้มมานะคะ
ในมือค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มางานปฏิทินวันแรก
รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็คนเยอะมากๆปีนี้ปีแรกด้วยใช่ก็
น้องแฟรี่
ค่ะพี่อุ้มค่ะ เอ้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่อุ้ม
ก็ตื่นเต้นมากค่ะก็ไม่ไหวแล้วค่ะอยากเจอทุกคนแล้วค่ะ
ตอนนี้หายป่วยหรือยังครับ
ป่วยเหมือนเดิมครับ
อ่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
หกสิบครับตอนนี้จะเจ็ดสิบแล้วเพราะว่าได้เห็นหน้าแฟนคลับ เห็นปะเห็นปะ
พี่พีมอีกหนึ่งผลงานที่พวกติดตามรอคอยแล้วตื่นเต้นมากๆตั้งแต่เห็นโปสเตอร์อะเรื่องเล่าคืน
เฝ้าผี มันเป็นอะไรที่มันมันมันน่าทำแล้วมันก็ท้าทายผมรู้สึกว่าตัวละครมันตายแล้วมันเกิดใหม่ในทุกๆรอบอ่ะ
ค่ะใช่
แล้วผมจะรู้สึกว่าเราจะเล่นออกมายังไงให้มันดูใหม่ในทุกๆรอบและให้มันดีขึ้นในทุกๆรอบให้ได้
ฝากติดตามผลงานของผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ฟิล์มขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานทุกๆผลงานเลยนะคะน้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมีผลงานให้ได้ติดตามกันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่อุ้มไม่อยู่นะคะเราขอยึดไมค์ไว้เลยนะคะจีจี้ณัฐกุลค่ะตอนนี้พี่อุ้มเขาบอกว่าค่อนข้างมีปัญหาทางสุขภาพนะคะแล้วก็ จะขอยุติการเป็นพิธีกร สวัสดีค่ะพี่อุ้ม
พี่ยืนจามอยู่ข้างบนนานมากเลยเอ้ย
ไม่แต่หนูบอกแฟนๆให้แล้วว่า ขอให้พี่อุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไอ้ที่เมื่อกี้ได้ยินยุติยุติอะไร ไม่มีไม่มี
ไม่มี
พี่หูแว่ว
ยุติธรรมยุติธรรม
อ๋อเราเป็น ทำงานตรงนี้เราต้องมีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง หล่อนมันร้ายเรื่องแรกเราเป็นนางเอกหล่อนเรื่องที่สองเราก็เป็นนางร้ายไปเถอะตีตี
วันนี้พี่มีหน้าที่ทำเป็นพิธีกรแล้วเต้น TikTok ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ผมเกลียดขี้หน้าของคนหนึ่งว่ะ
ใครพี่
เนี่ย มันมายืนทำอะไรวะ
เขาเป็นพระเอกไง
ขวางทางอยู่อ่ะผมขวางอะไรผมยืนอยู่
เขาช่วยเขาช่วยคุณ
ก็ไม่ได้
เขาช่วยคุณล่มลบมา
ตอนเล่นแม่อยู่ผมพูดคำแรกเลยทำไมผมต้องมามาช่วยพี่วะ อื่นได้ไหม
ในที่สุดผมเห็นคนถือไม้เนี้ยแล้วเดินว่อนไปว่อนมาถึงคราวของผมแล้ว แล้วผมพูดเลยว่าเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะคุณจะไม่เห็นผมจะเก็บไม้นี้ไว้ผมไม่ให้ใครอีกต่อไปแล้ว อย่าลืมนะครับฟังเพลงเธอไม่ชอบฝนและผู้ฟังที่ดีได้นะครับที่โดมสล็อต Official นะครับ และติดตามผลงานของ Little Entertainment มากนะครับผมจะมีเพลงใหม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะสรุปไม่ได้คุยกับใครเลยนะ คุยกับตัวเองไปเรื่อยๆโปรโมทผลงานตัวเองไปเรื่อยๆตั้มตั้ม
ล่าสุดผมปล่อยเพลงมา ชื่อเพลงชงเข้ม
ในในปีนี้ก็ชงแล้ว ขอชงลงแก้วโนโซดา
เพลงดีมาก ลงทุนไปเยอะมาก
เอ็ม วี เป็นไง
เอ็ม วี โห เอ็ม วี โคตรดี
ดี
นี่คุณโดมช่วยแต่งด้วยนะ
เออไปฟังกันได้ชงเข้ม
ในอ่า channel ของตั้มวราวุธนะครับ
ครับผม
ครับ
คือคือแรปใหม่เอ้า
วิวิ สวัสดีครับ
เฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลย
วิใส่เสื้อลุยมาด้วย
ลุยลุย เสื้อลุยมันดีครับ
เฮ้ยเสื้อแบบพี่ก้องเมื่อวานเลย
ต้องไม่ได้เนี่ย
ไม่ใช่ละ
แต่ข้างบนมึงต้อง
ไปทางนี้ มึงบูลลี่นะเนี่ย
ไม่บูลลี่
ทำไมมึงชอบเป็นคนอย่างนี้วะ
คือมึงชอบเอาไปเปรียบเทียบคนอื่น
เหมือนกันเหมือนมึงเหมือนไง
เลิกนะคะ
กูต้องอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
เลิกได้แล้วค่ะ
เลิกอยู่ค่ะกำลังจะเลิก
ผมว่าเอาเวลาเนี้ยไปสัมภาษณ์ศิลปินคนอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานทุกๆผลงานเลยนะคะน้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมีผลงานให้ได้ติดตามกันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ภาพความประทับใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะคะถ้าปราศจากการสนับสนุนจากคุณผู้ชม
หายป่วยไวๆนะจะได้มาบอกรักเราเลยเยอะ
ซึ่งช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมมอบความบันเทิงแบบจัดเต็มตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับรองว่าว้าวตลอดปีแน่นอนค่ะ
ว้าว